ถามการให้พรผู้อื่นนั้นถือเป็นบุญหรือไม่และจะได้รับผลอย่างไรครับ การให้พรถ้ามีเมตตาจิตเป็นพื้นฐานคือปรารถนาให้ผู้อื่นรับผลดีตามพรจริงๆก็ถือว่าเป็นบุญชนิดหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนให้ศีลให้พรลูกหลานบ่อยๆก็เหมือนฝึกแผ่เมตตาดีๆนี่เอง ส่วนที่ว่าจะได้รับผลอย่างไรอันนี้ก็จำไว้ง่ายๆครับตามกฎธรรมชาติแห่งกรรมวิบากนั้น คิดพูดทำกับผู้อื่นอย่างไร ก็จะมีแรงสะท้อนกลับมาเข้าตัวเสมอ ให้พรผู้อื่นอย่างไร คุณก็มีแนวโน้มจะได้รับผลเช่นนั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ง่าย หากคุณตั้งใจโทรไปเพื่ออวยพรเพื่อนว่า วันเกิดนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะ หากคุณรักเพื่อนจริงๆอยากให้เขามีความสุขจริงๆตั้งใจว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจะช่วยให้เขาสมปรารถนาในวันเกิดจริงๆเขาจะเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขไม่รู้แต่ใจคุณเองนั่นแหละจะเป็นสุขก่อนเขา แต่ถ้าอวยพรส่งเดชแบบรู้ทั้งรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นไปไม่ได้ เช่นขอให้เป็นเศรษฐีพันล้านในเร็ววัน ทั้งที่เขาขายส้มตำอยู่หน้าปั๊มแท้ๆ อันนี้ย่อมไม่ได้ชื่อว่ากลั่นพรออกมาจากเมตตาจิตทว่าเป็นพรแบบเล่นๆออกมาจากความคิดเล่นๆถือว่าได้บุญปริมาณน้อยและไม่เป็นแนวโน้มให้เกิดผลเข้าตัวผู้ให้พรแต่อย่างใดครับ